กำลังพับรถไฟอยู่นั่นเองครับ
เดี๋ยวมีดอกเบี้ยให้ ชุบ
ยังไม่ได้พูดเลยมันโกง
หัวหน้าทีมอธิบายกฎและคำสั่งต่างๆ
ขั้นตอนการดำเนินการ 1
ชนะ อยู่ที่ตรงไหน มาครับเริ่มครับ
วันนี้เนี่ยเป็นวันดี ที่ได้มาเที่ยวกับเพื่อน
นี่เพราะว่าบางทีการพักผ่อนเนี่ยเป็นการเสริมสร้างประสบการณ์ชีวิตแล้วก็ทำให้ตัวเองเปิดโลกทัศน์ที่ดีอะค่ะ